ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้า คลิปนี้เป็นคลิปจัดโปรอีกแล้วนะคะ ทุกเล่มราคาเดียวเลยนะคะ พิเศษสุดๆ เพียง แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งเลยค่ะ ทุกเล่มจะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะ ชุบคมแข็งระบบใหม่ แข็งแรงทนทานใช้งานดีแน่นอนค่ะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้าม ห้าจุดสอง นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยมาก ปักหมุดโมเสกครบเลยนะคะลูกค้า แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งทุกเล่ม จะสั้นจะยาวก็ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เซตนี้ ค่ะเล่มที่สองนะคะ ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงอีกแล้ว ไม้พยุงทุกเล่มนะคะ ด้ามปักหมุดโมเสกครบสวยงามเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่สามนะคะ ความยาวของใบมีด สิบจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นงานใบมีดขัดขาวนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่สี่นะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุง ความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ปักหมุดโมเสกครบสวยงามเลย แปดร้อยเก้าสิบ อีกแล้วค่ะ ใครเร็วใครได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งทุกเล่ม ค่ะเล่มที่ห้านะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุง สวยงามนะคะ ลูกค้า สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยค่ะ ค่ะเล่มที่หกนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ รับประกันความคม แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นด้ามไม้พยุงทุกเล่ม ปักหมุดโมเสกครบสวยงามเลยค่ะ ทุกเล่มจะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด ยี่สิบ วันนะคะ รับประกันเฉพาะใบมีด ส่งเคลมได้หนึ่งครั้งเท่านั้น ค่ะเล่มที่แปดนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสามจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดสี่ นิ้วค่ะ เล่มนี้จะยาวและใหญ่มาก ใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยในราคา แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่ง จัดโปรราคาเดียวค่ะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่เก้านะคะ เป็นมาเชเต้ผิวไฟความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุง ค่ะเล่มที่สิบนะคะ ความยาวของใบมีด สิบสองจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มจ้า